I made it on my baby now. I did it on my baby now.
สำหรับของที่นี่นะคะสำหรับโคเทริ Clay Workshop เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่แรกก็ได้สำหรับการเรียนการสอนของเด็กๆด้วย เพราะว่า อย่างสตูดิโอในบ้านเราที่เป็นเกี่ยวกับเซรามิกเนี่ยก็มีบ้างนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะคนก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่ไปเรียนซะมากกว่าแต่ที่สำหรับเปิดกว้างสำหรับเด็กๆแล้วก็ทุกกลุ่มวัยขนาดนี้เนี่ยของเราอาจจะเป็นที่แรกแล้วก็อาจจะเป็นในรูปแบบของโรงเรียนที่มีการเรียนกันเป็นขั้นเป็นตอน คือนอกเหนือจากด้านพัฒนาการทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยคือหนึ่งในความสุขที่เขาได้ที่เข้ามาที่นี่เนี่ยก็เห็นได้ชัดค่ะในเรื่องของความสุข แต่ว่าเด็กๆเองเนี่ยในเรื่องของกล้ามเนื้อมือต่างๆเนี่ยก็ชัดเจนเหมือนกันที่เห็นได้ง่ายหน่อยคือในเรื่องของความเข้าใจของศิลปะของเด็กๆที่เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานโดยที่ไม่มีกรอบหรืออะไรมาบังคับเขาได้ ก่อนที่เราจะทำแป้นหมุนเราต้องนวดดินก่อนเพื่อไล่อากาศที่อยู่ในดินออกไป วิธีการนวดดินก็จะในลักษณะ ของรูปของหน้าวัวถ้าเรียกกันคือในการนวดเนี่ยมีหลายรูปแบบแต่นี้ก็คือรูปแบบหนึ่งที่ใช้นวดเพื่อไล่อากาศออกจากดินโอเคอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเราก็ต้อง ทำให้เป็น ก้อนกลมๆให้พอเหมาะที่เราจะไปขึ้นรูปได้ อุปกรณ์ในการทำแป้นหมุนก็จะมี น้ำด้วยเป็นส่วนประกอบหลักนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการหา center ของดินแล้วพอดินหมุนนิ่งๆอย่างนี้แล้วได้ center แล้วต่อไปก็คือเป็นการขึ้นรูปทรงที่เราต้องการเจาะขึ้นรูปได้นะคะเจาะขึ้นรูปก็คือใช้นิ้วหัวแม่มือ โดยส่วนใหญ่นะคะนิ้วหัวแม่มือเจาะลงไปตรงกลาง ขยายตรงฐานมาให้กว้าง กดแล้วก็ดึงดินขึ้น ตอนนี้ได้เป็นทรงกระบอกแล้วเราอยากจะเปลี่ยนรูปทรงนะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วแต่การธรรมดาแบบนี้เปลี่ยนบ้างอยากได้ทรงกลมๆ นี่ถ้าอยากได้เป็นลักษณะของชามเราก็เปลี่ยน